นี่ครับ full เชลซี ก็มี epic นะ epic 2ตัวด็อกบาร์กับตอเรสครับเฮลิงมิงฮาลิงเฮลิงมิงคิงตาลิงอังใครกลับมาแมนยูอะไม่น่าจะกลับมาได้แล้วเพราะว่ามึนนิดนึงครับมึนนิกนิกมึนนะแต่ตอนนี้จะไม่มึนแล้วขอสักตัวที่เป็น Sancho ครับ
インテルがメンバーチェンジをします。
ผมจะแพ้ไม่ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมนำอยู่ 3 ลูกชา
さあバイエルン。
戦い方もはっきりしたんじゃないですかね。
เปิดปาราโควิก หรือเบโต้โอ้โห
これはどうだ。
4-1 ครับ
スター
บอทผมน่าจะ8ดาวไง เดี๋ยวเขาไปชาเปิดมาครับ
ルイス・アルベルト、今日2点目のゴールです。
ปาราโควิก โอ้โห 4-1 เลยครับ
スペースを狙う、
ไหลมาปาราโควิก
狙えるか、
ปาราโควิก
シュート。
โอ้โห สวยครับถ้าผมแพ้คือแบบเปิดไม่ได้ต้องเล่นอีกตาเลยนะเอาจริงนะแต่ว่านี่โอ้โหชนะไป 5-1 ผมแบบอาบน้ำเสร็จแล้วมาดูครับก็ 3-1 แล้วก็เลยอัดคลิปเลยครับอัดคลิปพอดีปุ๊บก็เป็น 4-1 แล้วก็ 5-1 ครับมา โอ้โหแต้ม2ได้แต้มมา 2,000 เลยครับ นี่ก็เปิดแพ็คฟรีนะมาเดี๋ยวให้ดูทีมด้วยครับทีม full เชลซีนะ full เชลซีนี่ครับ full เชลซี ก็มี epic นะ epic 2ตัวด็อกบาร์กับตอเรสครับแต่ว่าผมจะได้เสริมทัพครับผมจะเสริมทัพโดยการ นี่เปิดแพ็คเขียวครับแพ็คเขียวมีอะไรครับมีมูเซล่าไม่ใช่มี Sancho ครับนี่ Sancho ก็ตอนนี้ก็เก่งครับเก่งก็ฟอร์มดีเลยครับช่วงนี้แต่ว่ากลับมาแมนยูอะไม่น่าจะกลับมาได้แล้วเพราะว่าทะเลาะกับเทนฮากไงแต่เทนฮากก็โดนปลดไปนานแล้วครับแมนยูตอนนี้มีโค้ชใหม่นะครับโค้ชใหม่แมนยูก็แบบก็เอาเรื่องนะพี่เจ๋งนะเอาเรื่องอยู่นะตอนนี้ ก่อนอื่นครับผมรับฟรีก่อนเลยนี่รับการ์ดเขียวฟรีครับ ขอให้ Sancho นะแพ็คนี้เพราะว่าจะมาเสริมทัพอย่างเดียวเราไม่ได้มาหาตัวปั้นนะในแพ็คก็มีโมเซล่าครับแล้วก็ กิดมันนะประมาณนี้ที่ผมรู้จักนะนี่ก็ประมาณนี้เลย รู้จักอยู่3ตัวกิดมันโมเซล่าแต่ผมจะลองมาอ่านชื่อนะครับอ่านชื่อทีตัวที่ผมไม่รู้จักตัวนี้อะไรอ่ะอาด้ากูเลอร์อาด้ากูเลอร์ใครวะผมไม่รู้จักอะผมไม่รู้จักอ่ะนี่อะไรเนี่ยนิโคล่ามิเลนโควิกใครวะไม่รู้จักอะไม่รู้จักจริงๆนะเอาจริงผมไม่ติดเล่นนะผมอ่านไม่ออกมาเตนเดลูนก็น่าจะประมาณนี้แหละชื่อเขาอะมาเตนเดลูนก็ประมาณนี้ ใครวะเฮลิงมิงฮาลิงเฮลิงมิงคิงตาลิงอังใครวะไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นหน้าคนเนี้ยเขาเป็นใครครับคนเนี้ยคนนี้เขาเป็นใครไม่อยากรู้จักกับคนเนี้ยใครไม่รู้ครับชื่อเหมือนคนอินชื่อเหมือนคนอเมริกาใต้อะแต่ว่าคนยุโรปอะคนนี้ใช่ป่าวะไม่รู้อะสเตฟานเอลชาลิงเอลไม่ใช่สเตฟานเอลชาลาวีใครวะไม่เคยเห็นชื่อเลยอิตาลี มาไปต่ำกุตทารุอิซักเฟน คนนี้ก็โอ้ผมนึกว่าคนอายุสูงนะคนนี้แต่23เป็นคนนี้มองไกลๆก็นึกว่ามีอายุแล้วคนนี้มายาโยชิดะนี่อ่านได้แล้วนะคนนี้คนญี่ปุ่นโอ้ยอายุก็เอาเรื่องนะ36มายาโยชิดะ ประตูครับ4ดาวเองเหรอฝรั่งเศสโดโรแวนลีออนโดโรแวนโดโนแวนลีออนโดโรแวน ช่างมันครับมาเราเข้าเรื่องต่อดีกว่า มา ขอ Sancho ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนเมื่อกี้แล้วมา1 2 3ขอพรีเมียร์ลีกครับ ผมเปิด epic บ่อยนะ รอแต่ไอสายลุงอะเมื่อกี้ โอ้โหมาไกลนะคนนี้ มาลีอิตาลีครับใครไม่รู้ครับ อ๋อนี่ด้วยว่ะสเตฟานเอลชานาเบล ไอ้นี่จำหน้าได้จำหน้า เฮ้ยแต่โมเซล่าก็น่าจะตันร้อยตัวเนี้ย โกบเชอร์ด้วยเฮ้ย มี skill อะไรบ้างเนี่ย double touch short turn ครับ behind turn sole control long range curler long range shooting first time shot one pass super sub gamesmanship มาครับก็ใช้ทองเปิดเลยดีกว่า ขอ Sancho นะพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีก อังกฤษลีกพรีเมียร์ลีก ผมเมื่อตัดผมมาก็เมื่อวานอ่ะผมก็สั้นมากเลยครับเฮ้ย โหนึกว่าใครมา ผมจำได้มายาโยชิดะ เฮ้ยโบเซล่า โอ้โหผมนี่คนญี่ปุ่น โบเซล่าตัน101ครับคนนี้ เฮ้ยก็เฮ้ยคุ้มคุ้มตัวนี้คุ้มคุ้ม นึกว่าจะญี่ปุ่นเห็นสีแดง มา เมื่อกี้ก็ มึนนิดนึงครับ มึนนิดนิด มาผมขอ Sancho ครับตอนนี้ เมื่อกี้ มึนนะแต่ตอนนี้จะไม่มึนแล้วขอสักตัวที่เป็น Sancho ครับก็ตัวเดียวนะ ขอพรีเมียร์ลีกครับพรีเมียร์ลีก เขียวๆด้านในน่าจะเป็น5ดาวครับ เดา เสื้อขาวเอ้ยเสื้อฟ้า อีลัก ใครวะ อ๋อคนนี้ดีกว่าที่มันอายุ23อ่ะผมจำได้คนเนี้ย เอ้ยแต่ Sancho ไม่มาเนี่ย Sancho ไม่มาเลย นี่เหลือรอบสุดท้ายละ ไม่ได้การละ ทำไงดีอ่ะ ขอ Sancho มาเข้าดู Sancho ดีกว่า ยังไม่ได้ Sancho เลยอ่ะ โอ้ มาเปิดแล้วเอ้ย ก่อนเปิดผมว่า ผมจำได้ว่าลายดีนี้มีฟูลไบเยิร์นนะครับผมจะมาจัดทีมก่อน เอ้ยแต่ผมไม่มั่นใจว่ามีไหมครับเดี๋ยวของลองเช็คกันฟิลเตอร์นะทับทีม ยุโรป โอเทอร์ครับ ไบเยิร์น เฮ้ยแต่ทีมได้อยู่นะตัวเนี้ยไบเยิร์นแต่ไม่ได้อัพเลยครับไม่ได้อัพเลยเดี๋ยวผมเปิด Sancho ไม่ได้ครับผมจะมาจัดทีมไบเยิร์นต่อครับถ้ามันจัดได้มันมีคือตัวเฮ้ยแต่ก็น่าจะจัดได้แหละเพราะว่าตัวมันเยอะครับ มากับที่เป้าหมายกันต่อครับจาดอน Sancho ครับตอนแรกผมคิดว่าตั้งตันประมาณ9 9 8 9 9นะแต่ตันร้อยล่างเนี่ยฮะมันมีรวมบูธตันร้อยครับพักฟอร์เอนะ มาครับรอบสุดท้ายเสื้อน้ำเงินนะครับจาดอน Sancho เชลซีตอนเขาอยู่แมนยูผมชอบมากเลยนะ มาครับ ร้อยทอง Sancho พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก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  พรีเมียร์ลีก โอ้โหเสื้อขาวมาแต่ไกล โอ้จบ Sancho แล้วมันเปิดได้4 รอบด้วย โอ้ยเรอัลมาดริดอาดากูโดโกเด เมื่อกี้ผมอ่านผิดนะเมื่อกี้ผมอ่านผิดแล้วพ่อมาดีพ่อผมก็บอกว่ามันไม่อ่านอย่างนั้นมันอ่านว่าอาดากูอาดากูแลครับแต่ผมอ่านว่าอาดากูเล ช่างมันครับตันร้อยเหมือนกันนะตัวนี้การเขียวสมัยนี้แต่ก็ตันร้อยง่ายมากสมัยนี้เมื่อก่อนก็99 98 97ผมว่าผมไม่จัดทีมมาเยอะเลยดีกว่าผมขี้เกียจแล้วผมจะมา เสริมทัพทีมหลักดีกว่าครับในทีมหลักก็ประมาณนี้ครับ มาครับใส่ตัวไปเลยครับโมเซล่า แทนใครดี แทนใจสุดก็ได้ นี่ใส่แทนมีซิวเลย แล้วก็อาดากูเลครับเอ้ยกูแล ใส่แทนตัวนี้แหละ กันร้อยครับ เอาไม่สำรอง ฟูลซีก็ประมาณนี้ครับก็ยังไม่มี Sancho เข้ามานะ ก็ เสียดายกันครับตันร้อยด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง flintzaghi Channel ครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ